ที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งฝั่งด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดินข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งฝั่งด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดินข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
เป็นรถจากดีเซลเปล่านะครับกำลังวิ่งผ่านสถานี Banpong นี่ก็วิ่งเข้ามาในทางที่มีชานชาลานะครับแต่เมื่ออนาคตนะครับ เมื่อระบบอนัตสัญญาณเสร็จสมบูรณ์ก็จะไปวิ่งทางกลาง ซึ่งไม่มีชานชาลานะครับ จีคันสุดท้ายนะครับสี่ห้าหกศูนย์